ถ้าต้องพูดถึงการ์ตูนยุค โอ จี ที่ผมเชื่อเพื่อนหลายคนต้องจำได้แน่นอน ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของห้องทดลองของ Dexter ที่เป็นการพาทุกคนผจญไปไปใช้ชีวิตอันวุ่นวายของ Dexter เด็กหนุ่มอัจฉริยะ ซึ่งจริงๆเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ดูครบทุกตอน แต่ก็คงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของ Dexter นั้นเริ่มต้นและจบลงยังไง รวมทั้งตัวละคร Dexter มีปมหรือว่าเบื้องหลังอะไรกันบ้าง ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่าทุกเหตุการณ์ของ Dexter แต่จะเอา part ที่สำคัญของเขารวมทั้งเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันด้วยว่า จริงๆ แล้วตัวละครของ Dexter เนี่ยมีที่มาที่ไปจากไหนกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วก็นั่งลง Take a Zeat แล้วผมจะให้ทุกคนได้ฟังกันเองครับ ตั้งแต่แรกเกิด Dexter ก็ส่อแววความเป็นอัจฉริยะ จากการที่เขามีหัวที่โตผิดปกติกว่าคนอื่นๆ จนทำให้พ่อแม่ของเขาเกิดความกังวลเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาไหม ซึ่งหมอที่โรงพยาบาลก็ทำการวินิจฉัย และบอกพ่อแม่ของ Dexter ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไป เหตุผลที่เขาหัวโตผิดมนุษย์มนาก็เป็นเพราะว่า Dexter เป็นเด็กอัจฉริยะนั่นเองทำให้พ่อแม่ของเขาโล่งใจไปเปราะหนึ่ง และคุณหมอคนนั้นก็ได้ให้แว่นตาเป็นของขวัญกับ Dexter ในฐานะการเป็นอัจฉริยะตั้งแต่แรกเกิด เลยเป็นที่มาต่อจากนี้ว่าทำไมเขาถึงได้มีแว่นตาติดตัวตลอด ตั้งแต่ยังเด็ก Dexter เป็นเด็กที่พัฒนาการรวดเร็วกว่าชาวบ้าน เพราะพอเขาเริ่มคลานได้ไม่นาน ก็เริ่มสร้างสิ่งประดิษฐ์และศึกษาเกี่ยวกับนวัตกรรม รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ และแน่นอนว่าเมื่อใดก็ตามที่ Dexter สร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมา มันก็จะมีดีดี้นี่แหละที่คอยทำลายมันอยู่เสมอ เรื่องราวภายในชีวิตของ Dexter ก็วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขามีอายุได้ เจ็ด ขวบ เขาก็ได้พบกับพื้นที่ลับในบ้าน และตัดสินใจสร้างห้องทดลองลับเอาไว้ตรงนั้นมันซะเลย เพื่อหลบหนีความวุ่นวายจากดีดี้ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของจักรวาลการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเอง แต่แล้ววันหนึ่งระหว่างที่ดีดี้กำลังเล่นอยู่ในห้องของ Dexter เธอก็ดันไปเผลอดึงหนังสือเล่มหนึ่งเข้า จนพบกับทางเข้าห้องทดลองลับของ Dexter ตั้งแต่นั้นมาดีดี้ก็เข้ามาก่อกวนไม่หยุด และสร้างความวุ่นวายในห้องทดลองลับของ Dexter อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ Dexter จะเป็นอัจฉริยะเหนือคนทั่วไป แต่เขาเองก็หนีไม่พ้นการที่ต้องไปโรงเรียน แน่นอนว่าความอัจฉริยะของเขานั้นก็ได้กลายเป็นจุดสนใจ จนทำให้คุณครูชื่นชอบเขามาก แต่ในทางกลับกันมันก็มีนักเรียนในห้องมากมายเหม็นขี้หน้า เพราะว่าฉลาดเกินหน้าเกินตา ซึ่งมีอยู่วันหนึ่งความอัจฉริยะของเขาก็ต้องถูกท้าทาย เพราะได้มีเด็กใหม่เข้ามาชื่อว่า Mandark ซึ่งมีความอัจฉริยะอยู่เช่นกัน จนกลายเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาคุณครูในโรงเรียน เหมือนตอน Dexter เข้ามาเรียนใหม่ๆ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ Dexter และก็ Mandark เริ่มเป็นคู่ปรับตลอดกาล เมื่อมีคู่ปรับเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ Dexter ก็พยายามจะเอาชนะ Mandark ด้วยการโชว์ห้องทดลองสุดล้ำของเขา แต่ทว่า Mandark เองก็ขิงกลับด้วยการโชว์ห้องทดลองที่ล้ำกว่าของ Dexter และได้ทำการกดดันให้ Dexter ปิดห้องทดลองของเขาซะ
Excellent. <laughs> Excellent. Ha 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 ha
ในตอนที่ Dexter กำลังจะยอมแพ้ เขาก็ดันไปเห็นว่า Mandark ดันไปปิ๊งรักกับพี่สาวสุดป่วนของเขา เลยทำการยุยง Mandark ให้ชวนดีดี้ไปที่บ้านเพื่อสานความสัมพันธ์ โดยมีแผนลึกๆว่าเธอจะเข้าไปป่วนห้องทดลองของ Mandark ซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนของเขา จนห้องทดลองของ Mandark ถูกทำลายซะย่อยยับหลังจากเหตุการณ์นั้น Mandark ที่ไร้ห้องทดลองก็เริ่มห่างหายไปทำให้ Dexter กลับมาขึ้นแท่นกลายเป็นอัจฉริยะตัวท็อปในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ไม่นานหลังจากนั้น ภายในเมืองของ Dexter ก็ได้มีการจัดแข่งขันงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งแน่นอนว่า Dexter เองก็ได้ประกาศว่าจะเป็นตัวแทนไปแข่งขันงานนี้ให้ได้ แต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้ราบรื่นแบบนั้น เพราะ Mandark ที่นั่งซึมมานานไม่สามารถทนเห็นคู่แข่งของตัวเองโดดเด่นกว่าได้ เลยประกาศว่าจะลงแข่งขันในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อวันงานมาถึง Dexter ก็ทำการประดิษฐ์แขนหุ่นยนต์สุดล้ำขึ้นมา จนไปถูกใจกรรมการและกำลังจะได้ชนะรางวัลแล้ว จู่ๆ Mandark ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับแต่งตัวชุดนักเวท และถือกล่องปริศนาสีทอง เพื่อทำการท้าสู้กับนวัตกรรมของ Dexter เมื่อ Mandark ทำการเปิดกล่อง มันก็เรียกปีศาจจากต่างมิติที่คลุ้มคลั่งออกมาจนทำการลักพาตัวดีดี้ไปทำให้ Mandark และ Dexter ต้องร่วมมือกันเพื่อช่วยเธอเอาไว้เป็นการชั่วคราวหลังจากที่ช่วยดีดี้สำเร็จ ความวุ่นวายทั้งหมดก็จบลง ทั้งคู่ได้รับรางวัลชนะเลิศเสมอกันไป ทำให้เหตุการณ์นี้เพิ่มความเดือดของทั้งคู่ขึ้นไปอีกขั้น ตลอดเนื้อเรื่องทั้งหมดของการ์ตูน Dexter เขาได้สร้างสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆมากมาย แต่คงไม่มีอะไรที่เจ๋งไปกว่าการที่เขาสร้างเครื่องมือที่มีชื่อว่า Neurotomic Protocol ขึ้นมา มันเป็นเครื่องมือที่เรียกได้ว่าโคตรจะทรงพลังระดับสามารถปฏิวัติโลกของเราไปได้ตลอดกาลเพราะมันมีความสามารถมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการผลิตพลังงานแบบไม่จำกัด มอบความฉลาดให้กับผู้ใช้งานและคนอื่นๆได้ เรียกได้ว่าถ้าคนดีได้ไปใช้งาน สังคมก็จะยกระดับกลายเป็นยูโทเปีย แต่ในทางกลับกันถ้าผู้ร้ายได้ไปแล้วก็บอกเลยว่าเป็นดิสโทเปียไม่ยาก และเจ้าสิ่งประดิษฐ์นี้เนี่ยแหละที่จะกลายเป็นต้นตอที่ทำให้ความบาดหมางระหว่าง Mandark และ Dexter พุ่งถึงขีดสุด รวมทั้งยังเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆในเนื้อเรื่องของ Dexter หลังจากที่ Mandark รู้ว่า Dexter สามารถสร้างเจ้านวัตกรรมสุดล้ำนี้ได้ เขาเลยพยายามเข้ามาในห้องทดลองของ Dexter เพื่อขโมยมัน แต่ก็พลาดท่าโดน Dexter จับได้และไล่ออกไปทำให้ Mandark แค้นเป็นอย่างมาก และสาบานว่าสักวันหนึ่งเขาจะครอบครองมันมาให้ได้ ตัดภาพมาอีกทีที่ Dexter กำลังสร้างนวัตกรรมอยู่ในห้องทดลอง ก็ได้ถูกดีดี้ก่อกวนตามปกติ ก่อนที่จะเข้าไปใช้งาน Time Machine ของเขา และหลังจากนั้นไม่นานจู่ๆก็มีหุ่นยนต์ออกมาจาก Time Machine แล้วบอกว่าพวกมันมาเพื่อจัดการกับผู้ที่กอบกู้อนาคตของโลกนี้ไว้ ซึ่ง Dexter ก็คิดไว้ว่าเป็นเขาแน่ๆ Dexter เลยไม่รอช้าจัดการทำลายหุ่นพวกนั้นทิ้งซะด้วยนวัตกรรมต่างๆของเขาที่มี หลังจากที่ทำลายหุ่นพวกนั้นซะราบคาบ Dexter ก็เอะใจขึ้นมาได้ว่าอนาคตของเขาต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากแน่ๆ เลยมีคนลงทุนส่งหุ่นยนต์ย้อนเวลากลับมาจัดการกับเขา ด้วยความที่อยากรู้นี้ Dexter เลยคิดจะลองใช้ Time Machine ไปดูอนาคตซะหน่อย ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะเจ๋งแจ๋วแค่ไหน ตัดภาพไปที่อนาคตไม่กี่ปีต่อมา Dexter และ Mandark ทำงานในบริษัทใหญ่ที่มีชื่อว่า The Corporation ในฐานะนักวิจัยเพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น ในช่วงแรกๆของการทำงาน Dexter ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยความครีเอทีฟในการนำเสนอไอเดียเจ๋งมากมายนำหน้า Mandark จนทำให้เขาทนไม่ไหว เลยเริ่มขโมยไอเดียของ Dexter จนทำให้เขาไต่เต้าตำแหน่งนำไปไกลจนเลื่อนขั้นเป็นตำแหน่งผู้บริหารในที่สุดในเวลาต่อมา Mandark ได้กลายเป็นคนที่ร่ำรวย และทรงอิทธิพลที่สุดในโลก และเริ่มแผนการร้ายของเขา โดยการบังคับให้ทุกคนไม่ต้องมีชื่ออีกต่อไป แต่จะถูกเรียกด้วยตัวเลขแทน รวมถึง Dexter เองก็ถูกเรียกว่า Number ทเวล หรือว่าเบอร์ สิบสอง อีกด้วย Dexter ก็กลายเป็นเหมือนกับทาสในบริษัทของ Mandark ที่โดนทั้งกดขี่ทรมานต่างๆนานาและริดรอนขั้นสุด ไม่หลงเหลือภาพของชายหนุ่มที่เต็มไปด้วย passion ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆที่ทำให้สังคมดีขึ้นอีกต่อไปตัดภาพกลับมาที่ Dexter วัยเด็กที่เดินทางข้ามเวลามาพอดี Dexter วัยเด็กได้พบกับ Number ทเวล ที่นั่งทำงานงกๆในออฟฟิศอย่างรู้สึกผิดหวังสุดๆ เลยทำการปลุกใจ Number ทเวล อีกครั้ง Dexter วัยเด็กและ Number ทเวล ได้ร่วมมือกันวางแผนเพื่อแก้แค้น Mandark โดยการข้ามเวลาไปอีกรอบเพื่อจะดูว่าตัวเขาในอนาคต สามารถช่วยโลกใบนี้เอาไว้ได้ยังไงกันแน่ แต่ทว่าระหว่างที่ Number ทเวล ออกเดินทางไปพร้อมกับ Dexter เขาก็ดันลืมแบบแปลนในการสร้าง Neurotromic Protocol เอาไว้ ทำให้ Mandark รู้วิธีในการสร้างนวัตกรรมที่เขาโหยหามานานที่สุด หลังจากเดินทางข้ามไปอนาคตอีกรอบ Dexter วัยเด็กและ Number ทเวล ก็พบกับพิพิธภัณฑ์สำหรับตัวเขาที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นเกียรติในการช่วยโลกเอาไว้ ภายในนั้นพวกเขาได้พบกับ Brain Dark หรือสมองของ Mandark ที่ถูกกักขังเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ โทษฐานที่เขาได้ทำความชั่วไว้มากมาย แน่นอนผู้คนในนั้นก็จำได้ทันทีว่าพวกเขาทั้งสองคนคือร่างวัยหนุ่มผู้ที่มากอบกู้โลก เลยพาออกไปดูโลกภายนอกว่ามันได้กลายเป็นยูโทเปียแสนสงบสุขแบบที่เขาหวังเอาไว้แล้ว ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับ Dexter วัยแก่เลยทำการถามว่าสรุปแล้วเขาช่วยโลกไว้ได้ยังไงกันแน่ ซึ่ง Dexter วัยแก่ก็ได้ตอบว่าเขาลืมไปแล้วซะอย่างนั้น เมื่อยังไม่ได้คำตอบพวกเขาทั้งสามคนเลยตัดสินใจเดินทางข้ามเวลาไปอีกครั้งไปยังช่วงที่ Dexter เป็นผู้ใหญ่เพื่อหาคำตอบตัดภาพมาอีกครั้งในโลกของ Dexter วัยโต บรรยากาศของมันนั้นแตกต่างไปจากโลกของ Dexter วัยแก่อย่างสิ้นเชิง เพราะมันเต็มไปด้วยมลภาวะและความสิ้นหวังทั้งโลก รวมทั้งสติปัญญาของคนในโลกก็ถูกลดทอนไปอย่างมาก แน่นอนผลกระทบทั้งหมดมันก็เกิดมาจากการที่ Mandark สามารถสร้าง Neurotomic Protocol ได้สำเร็จ จนทำให้เขาใช้พลังของมันในการครองโลก รวมทั้งยังออกกฎห้ามสร้างเทคโนโลยีใหม่อีกด้วย โลกในตอนนั้นเลยเหมือนแทบย้อนกลับไปในยุคเก่า ในระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังสำรวจหมู่บ้านอยู่ พวกเขาก็โดนหุ่นยนต์เข้าทำร้าย แต่ก็ได้ Dexter ในวัยโตที่ร่างใหญ่กำยำ และใช้อาวุธเป็นประแจยักษ์ช่วยเอาไว้ และในไทม์ไลน์นั้นสาเหตุที่ Dexter วัยโตมีรูปร่างกำยำขนาดนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาถูกใช้แรงงานอย่างหนักจนสุดท้ายทนไม่ไหว และลุกขึ้นมาต่อกรกับ Mandark นั่นเอง เมื่อ Dexter ทั้ง สี่ร่างได้อัปเดตสถานการณ์ต่างๆกันแล้ว พวกเขาก็เริ่มแผนที่จะล้มล้างความชั่วร้ายของ Mandark ด้วยการสร้างหุ่นยนต์ยักษ์ขึ้นมาสำหรับการเข้าโจมตีปราสาทของ Mandark Dexter ทั้ง สี่ คนได้เข้าต่อสู้กับกองทัพหุ่นยนต์จนสามารถตะลุยเข้าไปถึง Mandark ได้สำเร็จ ในตอนนั้นร่างของ Mandark ตรงกันข้ามกับ Dexter เพราะอ้วนตุ๊บตับจากความสบายหลังครองโลก Mandark เองก็เตรียมแผนสำรองไว้กับสถานการณ์นี้ จึงใช้ Time Machine เรียกตัวเองของในยุคต่างๆออกมาเพื่อสู้กับ Dexter ทั้ง สี่ คน การต่อสู้ของ Dexter และ Mandark ในแต่ละเวอร์ชันเป็นไปอย่างดุเดือด
Oh my.
ก่อนที่ตอนสุดท้าย Dexter วัยเด็กจะเข้าถึงตัวโปรโตคอลและก็กำลังจะกดปุ่มเขียวเพื่อสลับพลังงานให้กลายเป็นพลังงานบวกอีกรอบ ทันใดนั้นเองดีดี้ก็โผล่เข้ามาจาก Time Machine ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเพื่อนๆจะจำได้ใช่ไหมครับว่าก่อนที่ Dexter วัยเด็กจะข้ามเวลารอบแรก เธอได้ใช้ Time Machine ไปก่อน แต่ในตอนนั้นเนื้อเรื่องไม่ได้บอกว่าดีดี้เดินทางไปช่วงไหน ดีดี้ที่โผล่มาแบบงงได้เห็นปุ่มสีเขียวบนเครื่อง ก็เลยเกิดสงสัยเลยเข้าไปกดปุ่มโต้งๆในระหว่างที่ Mandark ทั้ง สี่ คนกำลังเคลิ้มกับดีดี้หลังจากที่โปรโตคอลกลับไปเป็นพลังบวก ปราสาทของ Mandark ก็พังทลาย ผู้คนทั้งโลกได้กลับมามีสติปัญญาอีกครั้ง รวมทั้ง Mandark ในเวลานั้นยังโดนพลังงานย้อนกลับทำร้ายตัวเองจนเหลือแต่สมอง อย่างที่เห็นในพิพิธภัณฑ์อีกด้วย ถึงแม้โลกนี้จะถูกกอบกู้แล้ว แต่ Dexter ก็ไม่พอใจมากๆ ที่ดีดีมาตัดหน้าแย่งผลงานการช่วยโลกซะงั้น เลยทำการประดิษฐ์หุ่นยนต์ขึ้นมา และส่งย้อนกลับไปเพื่อขัดขวางไม่ให้ดีดีมาแย่งซีนนั่นเองซึ่งถ้าจำกันได้ไอ้พวกหุ่นยนต์นี้นี่แหละที่โผล่มาหา Dexter ตอนเด็ก แต่มันไม่ใช่มาขวาง Dexter แต่คือการมาขัดดีดีไม่ให้มาแย่งซีนได้ Dexter วัยโตที่ได้โปรโตคอลมาครอบครองอีกครั้ง ได้ใช้มันเพื่อแบ่งปันความรู้ของเขาและพัฒนาโลกจนกลายเป็นยูโทเปียอย่างที่เห็นในโลกของ Dexter วัยแก่นั่นเองล่ะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ Dexter ทั้ง สี่ คนก็แยกย้ายกันกลับไปตามไทม์ไลน์ของตัวเอง ในตอนแรก EgoTrip นั้นถูกวางแผนมาให้เป็นตอนจบของ Dexter แต่ด้วยความที่เรตติ้งมันดีมากๆ ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ยังทำตอนต่อไปออกมาอยู่ดี จนสุดท้ายไปจบที่ สี่ ซีซั่นนั่นเอง เอาจริงๆ แล้วมันก็มีหลากหลายโมเมนต์ในเรื่องของ Dexter ที่กลายเป็นตำนานไปเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ Dexter โกงการเรียนภาษาฝรั่งเศสโดยการใช้เครื่องมือทำให้เรียนตอนหลับได้ จนสุดท้ายวันต่อมาดันพูดได้แต่คำว่า Omelette du Fromage เนื่องจากเครื่องดันขัดข้องไปย้อน replay แค่ช่วงที่มีคำนี้เท่านั้น
Omelette de fromage! Omelette du...
Hmm, Dexter What's my name?
Omelette du fromage.
That's all you can say! That's all you can say! That's all you can say! That's all you can That's all you can say! That's all you can say!
Omelette du fromage! Omelette du fromage!
What did you say?
Omelette du fromage?
Oh, Dexter, Dexter. French is the language of love. Oh, say it again, Dexter.
Omelette du fromage.
Oh.
อีกตอนหนึ่งที่ดังมากๆของ Dexter ก็คือ Monster Panic ที่เริ่มต้นจากการที่ Dexter กำลังวิจัยอยู่ในห้องทดลองของเขา จากนั้นดีดี้ก็เข้ามาก่อกวนจน Dexter ทนไม่ไหวเลยตั้งใจที่จะหลอกให้ดีดี้กินยาทำให้ผู้หยุดพูด แต่เขาดันหยิบผิดไปให้ยาทำให้เธอกลายเป็นสัตว์ประหลาดซะอย่างนั้น เมื่อดีดี้กลายร่างความวุ่นวายก็ทวีคูณขึ้นไปอีก เพราะเสียงของเธอดันทำลายห้องทดลองซะย่อยยับ จน Dexter ทนไม่ไหวเลยกินยาสัตว์ประหลาดเหมือนกันเพื่อมาปราบเธอ ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายเพราะทั้งคู่ต่างกลายร่างไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าไม่มีสิ้นสุด
Dexter! Dexter! Monster! Dexter! I see you! This ends now, but I'm not finished! Nitro Punch! Buzzsaw! Tail Whip! Squeeze
และตอนนี้เองก็เป็นตอนที่ผู้ชมหลายๆคนมองว่า iconic มากๆเช่นเดียวกัน เพราะช่วงท้ายของตอนดันมีแว่นขยายยักษ์ส่องมาที่โลกของ Dexter ซึ่งคล้ายกับตอนที่ Dexter ส่องกล้องวิจัยเลยล่ะครับ นอกจากเรื่องของตัวละคร Dexter แล้วรู้ไหมครับว่าการ์ตูนห้องทดลองของ Dexter เนี่ยถูกเสนอชื่อแล้วก็ได้รางวัลมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Annie Award Emmy Award และ Golden Reel Award ซึ่งรางวัลพวกนี้เนี่ยมีแต่การ์ตูน top tier เท่านั้นที่จะได้ หลังจากที่เรารู้เรื่องราวของ Dexter แล้ว ต่อไปเรามาดูเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่า กว่าจะมาเป็นการ์ตูน Dexter ได้เนี่ย มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไง อย่างตัวละคร Dexter ถูกสร้างขึ้นมาโดยชายชาวรัสเซีย ที่มีชื่อว่า Genndy Tartakovsky ซึ่งเขาเป็นผู้ที่หลงรักการ์ตูนตั้งแต่ยังเด็ก ถึงขั้นที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากมัน และก็เริ่มหัดวาดรูปจากการ์ตูนต่างๆ ต้องบอกก่อนว่าแต่เดิมเนี่ยเจนดี้ได้เลือกเรียนในคณะการโฆษณา แต่ลงเรียนแอนิเมชันเป็นวิชาเสริม และด้วยความหลงใหลในการ์ตูนทำให้หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ซิ่วเพื่อเรียนแอนิเมชันแบบเต็มตัว ในช่วงที่เรียนอยู่เขาก็ทำหมดทั้งวาดกำกับและสร้างแอนิเมชันการ์ตูนมา สอง เรื่อง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องต้นฉบับของ Dexter การ์ตูนที่เขาทำตอนนั้นก็ถือว่าเจ๋งมากๆ จนไปเข้าตากับผู้กำกับการ์ตูนแบทแมนในตอนนั้น เลยทำการจ้างให้มาทำงานที่สตูดิโอ หลังจากที่ทำงานจนมีประสบการณ์มากขึ้น เขาก็ถูกทาบทามให้ต่อยอดไอเดียการ์ตูนที่เขาสร้างไว้ช่วงมหาลัยให้กลายเป็นจริง ซึ่งต่อมามันก็คือเรื่องของ Dexter นั่นเอง เจนดี้ได้เล่าว่าจริง ๆ แล้วเขาเริ่มต้นการสร้างเรื่องนี้จากดีดี้ก่อน โดยผมเนี่ยเริ่มจากการสร้างดีดี้เพราะว่าอยากจะสร้างแอนิเมชันผู้หญิงที่ชอบการเต้น เลยทำการวาดผู้หญิงหัวโตคนหนึ่งขึ้นมาที่เต้นเก่ง หลังจากที่ผมวาดเธอเสร็จ ผมก็คิดว่าแล้วด้านตรงกันข้ามของผู้หญิงคนนี้จะเป็นใครกันล่ะ ผมก็เลยวาดบล็อกเหลี่ยมๆเล็กๆ อันนึงขึ้นมา ซึ่งต่อมามันก็ได้กลายเป็น Dexter และจากนั้นผมก็คิดว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ชอบศิลปะ เด็กหนุ่มคนนี้ควรชอบวิทยาศาสตร์สิ ซึ่งหลังจากเปิดตัวใน CartoonNetwork เรตติ้งของทดลองของ Dexter ก็ได้รับการตอบรับดีมากๆ จนได้กลายเป็นซีรีส์ยาว ต่อยอดมาจากที่เราได้เห็นกัน และที่น่าสนใจก็คือเจนดี้เป็นนักแอนิเมชันรุ่นแรกๆในยุคนั้นที่ยังอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ซึ่งคนอื่นในวงการปกติจะอายุ สี่สิบ กว่าแล้ว แต่ที่เขาได้โอกาสนี้มาเป็นเพราะว่า CartoonNetwork ตั้งใจจะให้เด็กใหม่ไฟแรงที่มีความสามารถมาเฉิดฉายในวงการแอนิเมชัน ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะรู้ว่า Dexter เนี่ยเป็นการ์ตูนที่มีสำเนียงชัดเจนมากๆ ซึ่งมันได้สะท้อนชีวิตจริงของเขา เพราะเจนดี้ได้เล่าว่าตอนแรกที่เขาย้ายมาอยู่อเมริกา เขาเหมือนจะเป็นแกะดำไม่เข้าพวก ซึ่ง Dexter ก็คล้ายกันกับเขาที่โดดเด่นกว่าคนอื่น แต่พยายามจะเข้าพวกกับเด็กคนอื่นให้ได้ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าถึงแม้ Dexter จะเป็นเด็กผู้ชาย แต่ว่าจริงๆแล้วผู้ที่พากย์เสียงให้กับการ์ตูน Dexter คือนักพากย์หญิงชาวอเมริกัน ที่มีชื่อว่าคริสติน เคฟวานอฟ อีกจุดที่เจนดี้เล่าเพิ่มเติมใน dynamic ความสัมพันธ์ของดีดี้กับ Dexter ก็คือมันเหมือนกับความสัมพันธ์ของเขากับพี่ชาย เพราะพี่ชายของเขาจบวิศวะคอม แต่เขาน่าสนใจในศิลปะมากกว่า และเขาก็มักจะไปป่วนพี่ชายอยู่เสมอ เจนดี้ได้เป็นผู้กำกับห้องทดลองของ Dexter จนกระทั่งซีซั่นที่ สอง และก็ได้ทำการพักเบรกพร้อมกับบอกด้วยว่าเขาได้ทุ่มเทให้กับการ์ตูนเรื่องนี้มาก เทียบเท่ากับการคลอดลูก สิบ คนได้เลย และทำให้ความสัมพันธ์ของเขาพังไปแล้วกว่า สอง ครั้ง หลังจากพักเบรก เจนดี้ก็ได้หันไปกำกับ และโฟกัสกับการ์ตูนเรื่องอื่นอย่าง Powerpuff Girl และก็ Samurai Jack ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ก็กลายเป็นอีกตำนานวัยเด็กของเราเช่นกัน ส่วนข่าวล่าสุดของ Dexter เนี่ย เจนดี้เคยให้สัมภาษณ์ในปี สองพันยี่สิบสาม ไว้ว่า เขาไม่ได้สนใจที่จะกลับมา reboot Dexter ขึ้นมาใหม่ เนื่องจากคริสตีที่เป็นนักพากย์เสียง Dexter ได้เสียชีวิตไปแล้วในปี สองพันสิบสี่ และปัจจุบันก็มีการ์ตูน reboot อยู่แล้วมากมายอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนตำนานขึ้นหิ้ง Hall of Fame ที่จะอยู่ในความทรงจำของเด็กวัยหนวดทั้งหลายไปอีกนานเลยทีเดียว และเพื่อนๆล่ะ มีความทรงจำยังไงบ้างกับเรื่องของ Dexter ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วคลิปต่อไปของช่อง Take a Zeat จะเป็นเรื่องอะไร จะเป็นตัวการ์ตูนตัวไหน หรือว่าเรื่องของยูทูบเบอร์คนใด ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ